ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมา ทบทวน มาพูดจากันในเรื่อง ความดีงามในพระธรรมคำสอน สิ่งที่เรา ได้เห็น ความเสื่อมต่างๆของสังคมที่เป็นไปในปัจจุบันกาล ก็ทำให้เกิดความ พิจารณาเรื่องความไม่ละอายต่อบาป ถ้าหากว่าเราได้เห็นสิ่งที่ เกิดบุญเกิดบาป เป็นผลอย่างไร ของการที่ ทำบาปหรือทำบุญทำกุศล สิ่งที่ ผู้พูดเองได้มีโอกาส น้อมสัจธรรมของความดีในพระรัตนตรัย ซึ่งประกอบไปด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งที่เราได้น้อม นะ สืบเนื่อง มาตั้งแต่ในอดีตแล้วก็สู่ปัจจุบันกาล ก็ทำให้เราได้เห็นความเป็นไปของโลก จะต้องมีการระมัดระวัง สิ่งที่เราใช้คำพูดว่าการระมัดระวังนั้น ก็มาเตือนตัวเราเองกัน สิ่งที่เราได้เห็นนะแนวทางของโลก ก็เป็นไปด้วยการปรุงแต่ง การประสงค์จะเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ที่ได้โอกาสในสังคมกัน แต่สิ่งที่เรา ได้เห็นความเป็นสัจธรรมของชีวิต จริงๆแล้ว ก็น้อมสิ่งที่เป็นจริงตามพระธรรมคำสอน การที่เราได้เกิดมามีชีวิตเป็นหญิงเป็นชายนั้น ถ้าหากว่าเราน้อมดีๆเราจะเห็นว่าทำไม จิตใจของพุทธบริษัทสี่ ที่มีการเรียนรู้มีการประพฤติปฏิบัติพัฒนาตามพระธรรมคำสอน ก็มีเครื่องเตือนตนเองเรื่องความละอายต่อบาป เรื่องสิ่งที่มีหน้าที่ ในกระแสโลก หน้าที่ในกระแสการแก้ไขใจการพัฒนาใจ ก็คือประกอบไปด้วยพฤติกรรมของตัวเราทั้งหลาย สิ่งที่จะพูดกันนั้นหมายถึงเรา มาตักเตือนตัวเรากัน สิ่งที่เราได้เห็นได้จับต้องได้สัมผัสชาวโลก ทั่วไปก็จะเป็นไปด้วย ความยินดีความยินร้าย จึงจำเป็นเหลือเกินที่จะต้อง ปลูกฝัง ลูกหลานทายาทกัลยาณมิตรของเรา ให้เกิดความละอายต่อบาป แล้วก็ยึดมั่นในเส้นทางของทานศีลสมาธิ ปัญญาเป็นที่ตั้งเป็นที่ระลึก เพื่อจะให้ มีการใช้ชีวิตของตนนั้นด้วยความระมัดระวัง ซึ่งกันและกัน นับวันเวลาที่เราได้เห็นสิ่งต่างๆในโลก ก็มีแต่เรื่องเบียดเบียนกันประทุษร้ายกัน กล่าวร้ายกล่าวโทษปรุงแต่ง ซึ่งกันและกัน มากมาย แต่ถ้าหากว่าเราทั้งหลายที่มีโอกาสนะฝึกอบรมตามพระธรรมคำสอน เราจะน้อมเรื่องสิ่งที่เป็นไป ก็คือเรื่องของเป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคล ที่จะต้องมีแรง ยินดี มีแรงยินร้าย จากหมู่คณะ ในกระแสโลก เพื่อจะให้เป็นการฝึกการอบรมตนเองในการที่ จะเรียนรู้ในพระธรรมคำสอนให้เกิดความ มั่นคง เท่าที่เราสังเกตการกระทบกระทั่งการกล่าวร้ายกล่าวโทษเบียดเบียนซึ่งกันและกันนั้น กระแสโลกเราไม่สามารถจะหยุด นะจะประคับประคอง ให้เป็นไปตามนะพวกเรากันได้ แต่เนื่องจากสิ่งที่เราได้เห็นกันมากมาย เห็นการสืบเนื่องในยุคปัจจุบันทั่วโลก ก็เห็นว่าเหตุจากการเบียดเบียนกัน ไม่ได้เกิดคุณเกิดประโยชน์ มากนัก แต่เป็นประโยชน์สั้นๆนะชั่วขณะ จะได้ความพึงพอใจ จากการที่ตนนั้นได้กระทำขึ้น เสร็จแล้วก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เสื่อม ไปตามกาลตามเวลาหมดยุคหมดสมัย นะก็ทำให้ นะลืม หรือเลอะเลือนกันไป แต่เหตุจากที่เราได้น้อมในพระธรรม ก็คือความจริงนั้น ก็ได้ก่อเกิดกรรมที่ดีและกรรมที่ไม่ดี ในการสั่งสมการใช้ชีวิตของตน กรรมดีย่อมส่งผลให้ตนนั้นเป็นผู้ชนะใจตนเอง เป็นผู้ที่สามารถยกระดับใจตนเอง นะให้เปลี่ยนแปลง ไปตามกระแสพระธรรมคำสอน จึงจะต้องมีโอกาสมาพูดจากันนะลูกหลานกัลยาณมิตร ที่ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจ จะเก็บรักษาแนวทางสัมมาทิฏฐินั้น ให้ประคับประคองซึ่งกันและกัน ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าถ้าหากว่าเราฝึกเราอบรมมาน้อย เราก็จะหวั่นไหวในกระแสโลก ทำให้เรามีจิตใจที่ตกต่ำนะไปตามกระแสโลก ซึ่งมีการปลูกเล้านะปลูกฝังให้ ชีวิตของตนนั้นเป็นไปในทางกระแสโลก และก็ไม่มีทางหรือไม่มีโอกาสนะ ที่จะเปิดช่องทางของกระแสธรรม เพราะสิ่งที่เป็นธรรมนั้นเป็นสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต นะแต่หากว่าเราเรียนรู้ ให้เกิดความละอายต่อบาป เราจะสำรวมระวังความคิดสำรวมระวังคำพูดของเรา ระวังการกระทำของเรา ไม่ไปสู่การผิดศีลผิดกฎหมาย นะผิดต่อสิ่งที่เรา ละเมิดล่วงเกินผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคล บางท่านมีหน้าที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะก็มีเรื่องราวแต่เรื่องปรุงแต่งอกุศลอยู่ในจิตในใจของตน นะใช้ชีวิตเพื่อจะแข่งขันในกระแสโลก นะใช้ชีวิตนะจะพัฒนา อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม ย่อมเป็นไปตามกรรมของผู้ที่เจริญไปด้วย นะตั้งหน้าตั้งตาเป็นสัมมาทิฏฐิ ก็จะมีการสร้างความเพียรให้ตนนั้น มีการพัฒนายิ่งขึ้น มีการเข้าถึงความจริงความไม่เที่ยง การที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ หลายครั้งที่เราได้มีโอกาสนะส่งมอบหรือมอบหมาย สิ่งที่เป็นจริงของชีวิต สู่ลูกสู่หลานสู่กัลยาณมิตร แต่การที่เรามีจิตใจที่ประสงค์จะให้ ทุกคนนั้นหรือสังคมนั้นได้เรียนรู้ พระธรรมคำสอนเพื่อให้เกิดจิตใจที่ยับยั้ง จิตใจของตนนั้นประคับประคอง เพื่อจะให้เกิดความมั่นคงในความจริงของพระธรรมคำสอน ความจริงสิ่งที่ใกล้ตัวใกล้ตนนั้น การจะพูดจะบอก ก็ยากเหมือนกัน ที่จะได้มอบหมายบอกกล่าวให้เกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่น ที่เป็นสัจจะของความจริงตามพระธรรมคำสอนนั้น แต่เท่าที่เราได้น้อมสังเกต นะหลายสิบปีที่ผ่านมาได้เห็น สังคมค่อยๆทำความเข้าใจ ในเรื่องการละอายต่อบาปซึ่งประกอบไปด้วย ความคิดคำพูดแล้วการกระทำของตน ให้เราสังเกตถ้าหากว่าเรามีโอกาสนะน้อมดูตัวเราเอง น้อมดูสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นนั้น เกิดความยินดีที่ยินร้าย นะถ้าหากว่าเราน้อมดูเราก็รู้สึกตาม การที่เราน้อมได้ แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมตนเอง นะไม่ให้ไหลไปสู่จิตใจ คำพูดการกระทำ ไปสู่การเบียดเบียนตนและคนอื่นนั้น เราก็ต้องน้อมพฤติกรรมของเรา อยู่สม่ำเสมออยู่เนืองๆว่าชีวิตของพวกเราทั้งหลายได้เกิดมาล้วนแล้วแต่ จะเจริญไปด้วยการสร้างกรรมใหม่ๆเป็นที่เป็นบุญเป็นความดีงาม หรือสร้างกรรมใหม่ด้วยการผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายเราก็ต้องน้อม พิจารณาสิ่งที่ได้มีคำพูดได้มีความคิด และก็มีการกระทำของพวกเรา การที่เราจะมอบหมายสิ่งที่ดีที่งาม ให้แต่ละบุคคลหรือคนหนึ่งคนใดนั้น ไม่ใช่ของที่จะหยิบยื่นกันได้โดยง่าย นะหลายท่านทีเดียวก็จะใช้คำพูด โอ้ก็ใช่เพราะว่าบุคคลนั้น นะ สมบูรณ์ไปด้วยปัจจัยภายนอกเรียบร้อยไปแล้ว แต่ทำสิ่งที่ เป็นความดีงาม เพื่อจะรักษาผลประโยชน์ตน ก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันเหมือนกัน แต่ความเป็นจริงแล้วบุคคลซึ่งเรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆเพื่อจะนำมาสอนตนเอง นะเพื่อจะให้ตนเองนั้น จับต้องสัมผัสแห่งพระธรรมคำสอน ในเรื่องความละอายต่อบาปไม่เบียดเบียนผู้อื่น และไม่เบียดเบียนตนเอง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ก็เป็นเหตุอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเรามีความศรัทธาจากการประพฤติปฏิบัติของตน ก็จะไม่หวั่นไหวนะคลอนแคลน กับสิ่งที่กระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น จากการได้ยินได้ฟังจากการได้เห็นต่างๆถ้าหากว่าเรามีโอกาสนะได้น้อมระลึกจริงๆ ก็จะเห็นผลจากการที่เรา นะหรือดูสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา แสดงนะความคิดคำพูด และการกระทำดังกล่าว ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์อย่างมากมาย ทีนี้พวกเราทั้งหลาย นะแม้กระทั่งลูกหลานกัลยาณมิตรของเรา สิ่งที่เราสงสัย สิ่งที่เรารู้สึกผิดพลาด สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาการนั้น ก็จะต้องเติมทุกวัน ทุกขณะที่เรามีโอกาสเรียนรู้ความไม่เที่ยงของชีวิต เหตุจากความไม่เที่ยงนั้น ชีวิตเราดำเนินไปด้วยความไม่ประมาท นะสามารถที่จะน้อมหลักพระธรรมคำสอน นำมาเติมให้จิตใจของเราไม่หวั่นไหว นะไม่ไหลไปตามกระแส การปรุงแต่งทั้งหมดทั้งปวง เพราะนั้นอยากจะมาบอกกล่าว ให้เราได้ทราบ นะและก็เป็นสิ่งที่เครื่องระลึกเหมือนกัน ว่าการที่เราน้อม ความไม่เที่ยง บ่อยๆนั้นเป็นผลทำให้ มีเรื่องราวของโดนกระทบกระทั่ง และเป็นเหตุทำให้จิตใจของเราเห็นการเกิดขึ้นในใจ เห็นการเบาบางในใจ นะอย่างไรในสังคมชาวโลก ก็ไม่สามารถจะรักษาความถูกต้องถูกใจ นะถูกให้เกิดความยินดี ตรงกันได้ ก็มีความเห็นนะความรู้สึกต่างๆ แตกต่างกันไป เพราะนั้นอยากจะมาตักเตือนลูกหลานกัลยาณมิตร พระธรรมคำสอนเป็นสัจจะเป็นความจริง นะถ้าหากว่าเรา ได้เรียนรู้พระธรรมคำสอน ที่อบรมตนเองนั้น ก็จะเห็นจิตใจที่ไม่หวั่นไหว ในกระแสโลก เราจึงมีระเบียบวินัยนะฝึกฝนอบรมตนเอง นะแล้วก็มีการเจริญ ไปด้วยคิดพูดทำ นะที่ นะสอนตัวเราเองกัน พระธรรมคำสอนจะนำให้เรามาสอนตัวเราเอง เราใช้ชีวิตในกระแสโลก เป็นในเส้นทางมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ เราก็ต้องสำรวจตรวจสอบจิตใจ ตัวเราเอง ให้ได้ให้มีให้เป็น และเมื่อเราตรวจสอบตนเอง จนเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ก็ทำให้เรา รับรองพระธรรมคำสอน ด้วยตัวเราเองก็คือความละอายต่อบาป แล้วก็มีจิตใจที่พร้อมจะเป็นผู้ให้ นะให้ความขยันหมั่นเพียรให้การให้อภัย ให้การเจริญ นะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ทั้งๆที่เราอยู่ในกระแสโลก เราก็ต้องเคารพกฎเกณฑ์ นะของภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา แล้วก็มนุษย์ชาวโลกด้วยกัน แต่สิ่งต่างๆเราต้องยอมรับเหมือนกัน ว่าแต่หากว่า ทุกท่านนั้นเรียนรู้แนวทางพระธรรมคำสอน ก็จะไม่เกิดการละเมิดเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะแต่หากว่าเราไม่ได้เล่าได้เรียนไม่ได้อบรม ไม่ได้ทำความเข้าถึงเข้าใจ ก็จะนึกว่าเป็นสิ่งที่เราได้เห็น การประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นของลวงโลก นะสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังก็เคยได้ยินได้ฟัง ว่าบุคคลนั้น ทำ แต่งกาย นะเหมือนฤาษีชีไพรแต่ลวงโลก เราก็ได้ยินได้ฟังนะสิ่งเหล่านี้ แต่เมื่อเราได้ยินได้ฟังเรารู้สึกหวั่นไหว กับการที่ใช้คำพูดเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่างนั้น หรือไม่ แต่หากว่าเราหวั่นไหวอยู่แต่ถ้าเราเห็นเรามีสติ เราเห็นจิตใจ ที่เกิดการหวั่นไหวเศร้าหมอง นั่นหมายถึงเรามีสติเห็นจิตใจตนเอง นะได้เห็นความไม่เที่ยงในจิตในใจของตนเอง เห็นว่าเกิดประโยชน์อย่างยิ่งจากการประทุษร้าย ด้วยกายวาจาใจ นะของผู้ที่กำลังเรียนรู้กำลังเจริญ เมื่อเกิดแรงกระทบกระทั่งก็เกิดผลดี กับผู้ที่ฝึกผู้ประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอน แต่สำคัญอย่าหลงตัวหลงตน ว่าสิ่งที่ได้ปรุงแต่งอกุศลกับเรา เราเห็นความไม่เที่ยงในใจ และเห็นความหมดไปในใจก็ตาม จะต้องน้อมตรงข้ามเสมอด้วยเหมือนกัน เมื่อเหตุจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม สภาพใจเราเกิด นะตั้งอยู่ดับไป แต่ถ้าเราเห็นความดีงามจากคำชื่นชมยินดี นะกับกิจกรรมหรือการกระทำของตนนั้น ใจของเราหลงไหลเกิดความยินดีตาม นะเกิดขึ้นแล้วก็ยินดีตามเนี่ย แสดงว่าเราหลง ในสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของตน จึงจะต้องมีการระมัดระวังอย่างยิ่ง เพื่อจะให้เรามีสติ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจจะเป็นกุศลอกุศลก็ตาม พวกเราทั้งหลายนะที่ได้มีโอกาสฝึกได้อบรมตนเอง แนวทางของพระธรรมคำสอน จริงๆแล้วเพื่อจะสืบทอดลูกหลานของตน กัลยาณมิตรของตน ที่จะเก็บรักษาพระธรรมคำสอนนั้น อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธี และสามารถสืบลูกสืบหลานยาวนานได้ แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงหรือเราไม่ประสงค์จะได้เกี่ยวข้องกับสังคมชาวโลก นะปลีกวิเวกไปตามลำพัง ก็สมปรารถนาในเรื่องหนีออกจากความจริงของการใช้ชีวิตประจำวันกัน สิ่งที่เราหนีออกจากความเป็นจริงของการใช้ชีวิตประจำวันนั้น เราได้น้อมสังเกตพิจารณาเหมือนกัน หลายท่าน ก็สูญเปล่ากับการนำร่างกายของตน ไปสิ่งที่ตนคาดหวังนะภายนอกภายหน้า ว่าการที่เราสันโดษตามลำพัง จะไม่เกิดแรงกระทบแรงกระทั่งกันทางตาหูจมูกลิ้นกาย แต่ด้วยความเป็นจริงนั้น เรียกว่าหนีแรงกระทบกระทั่ง จึงไม่สามารถเข้าถึงความจริงของชีวิต ไม่เข้าถึงสิ่งที่เป็นจริงของพระธรรมคำสอน นะจึงมาเล่าสู่กันฟัง ว่าสิ่งที่เราจะต้อง สร้างความเพียร เข้าถึงกายถึงใจถึงความคิด ของเราจนเกิดความเป็นปกตินั้น ก็ต้องฝึกต้องอบรมตนเองนะเพื่อจะให้ ทำหน้าที่ของตน ด้วยการเห็นใจเขาเห็นใจเรา นะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นกระแสโลกที่ได้เกี่ยวข้องกัน ระหว่างกระแสโลกกับกระแสธรรม ความวิตกจริต ที่เรา ไม่ได้ฝึกตัวปัญญาหรือฝึกสติปัฏฐาน เราเชื่อว่าเราการทำให้หมดไป โดยการสร้างความเพียรอย่างหนึ่งอย่างใด นะแต่ถ้าหากว่าเรา ได้เห็นตัวตนของตน เขาจะไม่หนีกัน เขาจะอยู่กับความเป็นจริงนั้น แล้วดำเนินหน้าที่ของตน เป็นไปด้วยกุศล เป็นไปด้วยบุญ เป็นไปด้วยความตั้งมั่นต่างๆจนกระทั่งจิตใจของตนนั้น ข้ามพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นกัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ